ตอนนี้เป็นไงบ้างคะสวนมันฤดูมันแบบเปลี่ยนไปยังไง
ตอนนี้ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็ กำลังช่วงปลายฝนก็
อืม
บำรุงต้นครับผมป้องกันไม่ให้ต้นเป็นโรคเป็นราต่างๆ
แล้ว
อืม
ใช่เพราะว่า
ผลผลิตล่ะคะ
ผลผลิตก็เนี่ยฮะเดี๋ยวกำลังเริ่มทำดอกช่วงปลายปีนี้นะครับผมก็เพื่อต้อนรับเทศกาลตะวันออกปีหน้าครับผม
อ่าตอนนี้ก็คือลง ไปพื้นที่อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ก็ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงครับผมแต่ช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรพี่เขยก็เอาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เดี๋ยวช่วงน่าจะช่วงประมาณสักเนี่ยพฤศจิกาธันวาเดี๋ยวก็ต้องมีลงไป
อืม อ่า อืม
แต่ธรรมดาไม่เกินเต็มที่ก็อยู่กรุงเทพไม่เกิน2 เดือนก็ต้องลงฮะ
อ่า
ครับผมฮะ
มี พืช
อากาศที่เปลี่ยนไปมันทำให้แบบผลผลิตเรามัน
เออ
ก็
การ
คือ2 ปีที่ผ่านมานะอากาศค่อนข้างที่จะแปรปรวนมากเป็นทั่วประเทศนะทางใต้เนี่ยน่าสงสารหนักเลยนะครับผมก็จะเจอทุเรียนลมเจออะไรค่อนข้างเยอะคือดอกผลัดแรกเนี่ยตะวันออกก็เป็นใต้ก็เป็นก็คือด้วยอากาศคือ
อืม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  อ่า
ออกดอกมาปุ๊บไม่อยู่ให้เลยไปอยู่ผลัด2ผลัด3แล้วก็แทนที่จะบอกว่าเห็นต้นแบบฟูๆต้นแบบว่าทุเรียนเต็มๆมันก็จะมาแบบ ทีละหย่อมทีละหย่อมอะไรเงี้ยมันหลายรุ่นเกินอะไรเงี้ยเพราะด้วยความที่อากาศมันเพี้ยนแต่ก็โอเคถ้าเกิดเรานับเป็นผลผลิตในรวมทั้งฤดูกาลก็ถือว่าไม่แย่
อืม ฮะ มีพืชพันธุ์อื่นๆที่เราแบบต้องปลูก
ก็มีมังคุดครับมีมังคุดมีกระท้อนมีมะยงชิดมีเงาะมีอะไรเงี้ยที่ปลูกแต่พวกนั้นส่วนใหญ่ก็มีมะยงชิดที่เราก็จะทำมังคุดก็ดูแล้วแต่ปี
ฮะ อืม
เนาะแล้วแต่ปีก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นปีเว้นปีที่เราทำกับเขยนี่หมายถึงเขยจันเนาะแต่อย่างพวกเงาะอะไรพวกนี้กระท้อนก็ไว้แจกแล้วมาตำกินในหมู่เพื่อนๆ
ฮะ
มาแจกอย่างเดียว
ญาติๆแจกอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะมันก็ไม่ได้เยอะถึงขั้นที่แบบว่าจะมาเป็น
ทำเป็นทุกขายอ่า
ทำเป็นใช่ใช่เพราะแต่ละบ้านคือของญาติๆเองจะมารวมกันมันก็ไม่ได้โหเยอะถึงขั้นที่มันจะพอสำหรับถ้าเกิด
อืม
เปิดออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อยากทำอยู่แล้วก็มีอะโวคาโดใช่อะโวคาโดตอนนี้ก็คือล่าสุดก็เพิ่งทำอะโวคาโดไป
อืม ฮะ อืมผลประกอบตอนนี้เป็นไงบ้างฮะอะโวคาโดของเราตอนนี้
ก็ดีก็ดีครับก็ดีครับก็เปิดเป็น pre-order มาเพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นรอบนะรอบที่ต้องเก็บต้องอะไรแบบนี้เนี่ยก็ดีก็ได้กระแสตอบรับดีครับผมแล้วก็ตัวแบรนด์เขยจันเองก็
อืม
แข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นกว่าขึ้นแข็งแรงขึ้นทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ทุเรียนล่ะคะ
ก็ต้องชมคุณแอน
รอกินทุเรียนค่ะ
ครับผมก็เนี่ยเมษาครับรอเมษาใช่ตะวันออกเมษาเลยหมอนทอง
<laughs>
มันไม่มีหลงฤดูเหรอคะช่วง
จันทบุรี อะไรนะ
หลงฤดู
ไม่ได้ทำแบบทวายที่แบบออกแบบนอกฤดูไม่ได้ทำใช่
วิแววปีนี้มันดูวิแววปีนี้มันดูจะติดเยอะไหมฮะ
ใช่ อะไรนะฮะ
มันดูจะติดเยอะไหมครับวิแววปีนี้
ยังไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวต้องดูก่อนจะรู้ก็ประมาณนู่นน่ะ
<laughs>
ปลายธันวามกราใช่ใช่
เออ เห็นล่าสุดไปไลฟ์กับเจนนี่มีโอกาสจะเอาเขยจันไป
ใช่ไปน้องเจนนี่มา
ร่วม
ยังไม่รู้จะเอาแบรนด์ยังไม่รู้จะเอาอะไรก็มีมันมีหลายผลิตภัณฑ์เนาะแต่ว่าคนก็นึกว่าแบบเอ๊ะจะไปไลฟ์เขยจันหรือว่าแซลมอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ใช่แต่เดี๋ยวก็ไม่แน่เดี๋ยวดูรอบต่อไปยังไม่รู้ไปเมื่อไหร่
เออ เออ ฮะเป็นไงบ้างฮะได้ไปไลฟ์กับ
น่ารักน้องน้องน่ารักน้องน่ารักครับน่ารักกันทั้งคู่เลยใช่
อืม อืม
ขายดิบขายดีไหมพี่
แล้ว
ก็โอเคฮะตัวเลขก็โอเคด้วยความที่เราไปวันนั้นเป็นiBook Black Max เนาะเป็น
อ่าฮะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้ชายโดยเฉพาะแบบผู้ชายหนุ่มใหญ่อะไรแบบเนี้ยไว้บำรุงแบบว่าร่างกายไว้ให้แบบว่าให้องค์รวมให้ความสมดุลดี
อืม
อยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มด้วยมันก็จะเป็น niche อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้ในสำหรับที่ความด้วยความ niche ของเขาก็
อืม
เริ่มเป็นที่รู้จักแล้วเริ่มมีกระแสตอบรับที่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมนะ
อืมทำให้เราอยากจะมี สินค้าของตัวเองลงไป ไลฟ์เลยไหมครับพี่นัท
ฮะก็มันก็เป็นหนึ่งในความต้องการอยู่แล้วแหละว่า
เออ
เราก็ควรจะเอาแบรนด์ของเราเองอะไรเงี้ยไปไลฟ์บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มีนอกจากของน้องๆพี่ๆที่มีช่องไลฟ์แล้วคือเราเองก็ยังมีช่องของเราด้วยอะไรเงี้ยที่มันก็พอพยุงพอช่วยได้อะไรเงี้ยแต่ว่าคือคุณแอนเขาก็พยายามจะหัดไลฟ์นะแต่เขา
ฮะ เออ
ก็ขี้เขินอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออต้องเรียนรู้ยังไงพี่แอนเขาต้องเรียนรู้ยังไงบ้าง
ใช่ใช่ <laughs> เรียนรู้ยังไงไม่รู้ว่าจะเรียนรู้ยังไง
เออ
อาจจะต้องสัก หนึ่งสักอึ๊บก่อนหรือเปล่า
สักอึ๊บ
เราได้ด้วยเหรอเราบอกอย่างนี้ก็ได้เคล็ดลับเห
ให้มี feel อย่างเงี้ยเหรอฮะ
<laughs> เพิ่มความมั่นใจ
รอ
จริงเหรอเวลาเขาจะขึ้นไลฟ์อะไรอย่างงี้ต้องแบบ
อ๋อไม่ก็คือไปถึงแบบเขาเรียกว่าอะไรนะให้มันละลายพฤติกรรมก่อน
อ่า
ให้มันแก้เขิน
อาที่แซวกันคือเรื่องจริง
ไม่เคยพูดเล่นอยู่แล้ว
ก็เป็นว่าก็ติดตามเขยจันได้
อืม ก็มีก็ต้องขอบคุณแฟนๆขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ support มาจนแบรนด์ก็แข็งแรงขึ้นทุกปีทุกปีเพราะว่าทางแอนเองกับน้องๆทีมงานทุกคนก็ทำงานกันอย่างเหนื่อยเนาะ
ฮะ อืม
อย่างปีที่แล้วอย่างปีที่ผ่านมาเมื่อตอนช่วงกลางปีแรกก็ลุยกันเรื่องบูธแบบจริงจังกันปีนี้อะไรเงี้ยก็โหดมากก็ขนกันไปย้ายจังหวัดขนกันไปอะไรเงี้ยในเรื่องของการจัดเก็บทุเรียนที่ต้องหาโกดังเก็บที่ดีสถานที่เก็บกับทีมต่างๆเนี่ยที่จะต้องคอย
อืม
ปล่อยออกทีละรุ่นทีละรุ่นที่จะออกไปสู่หน้าบูธที่พร้อมแกะให้กับลูกค้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายมันยากมากทุกอย่างมันเล่นกับนาทีวินาทีบางทีตอนเช้านี่ขายไม่ได้เลยเพราะทุเรียนยังไม่ยอมสุกให้อะเมื่อคืนอากาศเย็นเมื่อคืนฝนตกมีความชื้นก็ต้องรอให้มันแห้งมากว่าจะมาแกะได้กว่าจะได้ที่มาตอนช่วงบ่ายสามบ่ายสี่ก็อ้าวคนก็มาออกันรอกันอะไรแบบเนี้ย
ฮะ อืม อืม เออ
มันโหหลาย factor ได้เราได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก
ลุ้นมาก
อืม
ลุ้นมากลุ้นมากตลอดแต่ว่าปีหน้าก็จะพยายามไปให้มากขึ้น
ค่ะ
อ่า
ไป
ออกบูธให้มากขึ้นอะไรเงี้ยแบบคือกล้าไปให้ไกลขึ้นกว่าจะแบบในพวกในช่วงภาคกลางอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวต้องดูผลผลิตแล้วก็
ค่อย อ่า อ่า
ดูคุณภรรยาเขาก่อนนะฮะ
ต่างประเทศจะมีโอกาสได้ชิมรส
คือเมื่อก่อนคือก่อนโควิดก็เคยมีโอกาสที่ได้ทำทุเรียนส่งไปอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนมีคุยแต่ว่าก็ไม่ได้จบดีลเนาะแต่ว่าตัวเองก็ได้มีโอกาสไปที่ตลาดใหญ่ที่จีนมานะที่เจียงหนานคือ
ฮะ อืม
เราก็เห็นว่าในภาพของการขายเดี๋ยวนี้ มันไม่ได้หวือหวาเหมือนสมัยก่อนแล้วเดี๋ยวนี้เขาเอาจากเราไปสมมติต้นทุนเราเท่านี้เสียภาษีค่าโลจิสติกอะไรแล้วเข้าบ้านเขาอะไรปุ๊บ
อืม
gap เขาก็เหลืออีกไม่กี่สิบบาทคือ
อ่า
มันไม่ใช่โอ้โหคิดว่าเขาไปขายได้แพงอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มันต้องเข้าใจเขาเข้าใจเราด้วยในหลายๆอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ดีเราก็ไม่ได้เห็นไม่ได้เห็นแต่
อ๋อ
เขาเรียกไม่ได้ฟังและไม่ได้เห็นความข้างเดียว
อืม
เราก็ได้ไปเห็นตรงนั้นด้วยว่าทางนู้นเขาก็ struggle เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ขายที่บ้านเราดีกว่า
มันก็ทำให้เราใช่มันก็ทำให้เราเห็นภาพรวม ซึ่งมันก็จะเป็นวิชาที่มาสอนเราเราจะรู้ว่าความพอดีว่าเฮ้ยมันให้มันไปกันได้ทั้งสองฝ่ายถ้าเกิดมันมีโอกาสกลับมาอีกในอนาคต
อ่า
จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วเราเพจปลอมนะพี่เพจ
ก็
เป็นไงบ้างจัดการได้ไหม
เอาเป็นว่า ก็จะดีอย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่าดีอย่างหนึ่งที่ตอนนี้ประชาชนคือคนไทยเริ่ม
รู้เรื่อง
aware เรื่องมิจฉาชีพมาผมว่าประมาณสัก80กว่า 90% แล้วที่เริ่มมีความรู้แล้วต้อง
ฮะ
recheck ก่อนว่าเพจจริงเพจปลอมแต่ถามว่าลูกค้าที่ไปเผลอโดนเพจปลอมเนี่ยยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่แต่ว่าก็ไม่หนักหนาไม่ได้มากเท่ากับในยุค 2-3 ปีแรก
อืม
ถ้าเทียบปีนี้ถือว่าที่โทรมา complain คิดว่าเราไปโกงเขาอะไรเงี้ยไม่เข้าใจว่านั่นคือมิจฉาชีพเนี่ยมีน้อยแต่ว่าพอมาถึงก็ทางน้องๆที่ออฟฟิศก็ทางหลังบ้านก็อธิบายเขาก็เลยได้เข้าใจ
ฮะ อืม
ก็ย้ำอีกครั้งด้วยกันนะครับ Facebook อย่าไปซื้อนะฮะเขยจันทร์ Facebook นี่คือของปลอมหมดเลยใช่ Line แอดที่เดียว Line แอดที่เดียวนะครับผมก็คือเขยจันทร์ภาษาอังกฤษ KHEICHAN แล้วบัญชีต่อให้โอนไปแล้วหรือก่อนโอนเนี่ยให้ดูด้วยก่อนที่จะกด confirm เนี่ยให้ดูว่าเป็นชื่อบริษัท Body House หรือเปล่าบางทีเขาก็เดี๋ยวนี้ก็มีหลายอย่างแค่มาบอกหน้าฟีดบอกว่าบริษัทชื่อบริษัทบัญชีเดียวเท่านั้นแต่พอกดเข้าไปปุ๊บ
อืม
ไม่ทันดูอีกรอบก็เป็นชื่อนายนาง
ค่ะ
เป็นบัญชีม้าแบบเนี้ยก็โดนกันไปเยอะเหมือนกันก็ต้องระวัง
ตอนที่แบบเรา เรื่องกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีอยู่ไหมตอนนี้ที่แบบว่าเพจมันยังเพจที่ปลอมอะยังมีอยู่
ก็คือส่วนใหญ่แล้วถ้าเกิดเราแจ้งปุ๊บเนี่ยเขาก็ทางผู้ใหญ่ทางหน่วยเขาก็จะมีการไปปิด
ลบให้ ค่ะ
IP อะไรบ้างแต่พวกนี้เขาก็เก่งอ่ะเขาก็ปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิดไปเรื่อยๆมันก็ยากคราวนี้มันก็อยู่ที่ผู้บริโภคแล้วที่ต้องมีความระมัดระวังมากๆแม้แต่เจอเพจจริงเนี่ย
อืม อ่า
ก็ต้องดูแล้วดูอีกนะ
<laughs>
นึกออกไหมเราเองก็อยากจะขายง่ายแต่ว่าบางทีมันก็ไม่แฟร์ถ้าเกิดเราจะบอกให้กดเลยใช่แล้วแล้วถ้าไม่ใช่ขึ้นมาล่ะถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะซื้ออะไรไม่ว่าจะเพจจริงเพจปลอมไม่รู้ว่าเช็คตีว่าปลอมไว้ก่อน
อืม
ทุกเพจที่คุณเข้าไปไม่ว่าจะด้วยแพลตฟอร์มไหนตีว่าปลอมไว้ก่อนแล้วกันจนกว่าคุณจะไปเช็ครีวิวไปดูอีกทีให้มั่นใจหรือถามน้องๆถามลูกหลานที่
ค่ะ
มีความรู้ในเรื่องพวกนี้ที่ F ของบ่อยๆก็ถามเขาดูได้อย่าคิดเองบางทีถ้าเราไม่รู้จริงอย่าคิดเองตีว่าปลอมไว้ก่อน
อืมค่ะอ่ะขออนุญาต
ครับผมฮะ
ที่เขาปราบปรามสแกมเมอร์นี่ก็คือเห็น
ก็เห็นด้วยสิครับผม <laughs> เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วยอย่างแรงเห็นด้วยอย่างยิ่งซึ่งจริงๆแล้วต่อให้เราไม่ได้เป็นผู้ที่โดนกระทำแต่ว่าในการที่มันมี มันก็เหมือนโจรในเวนึงเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มันก็เป็นสิ่งที่มันก็สมควรที่จะถูกปราบปรามอยู่แล้ว
อืม
ครับผมครับ
ขออนุญาตถามอีกเรื่องเดี๋ยวจะครบรอบแต่งงานแล้ว
โอ้จำได้ด้วยครับผม
<laughs>
กี่ปีแล้วพี่คิด
ฮะ
เข้าปีที่8ป่ะคะพี่พี
8 แล้วครับ8 ปีแล้ว8 ปี
ลูกโตแล้วอ่ะ
ใช่ลูก7แล้วอ่ะ
ลูก 7 ขวบ
ลูก7แล้วอ่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างคะปีนี้พิเศษยังไงบ้าง
มีอะไรไหมคะ
ก็ นี่ไงมาถามออกอากาศเลย
<laughs> อ๋อเดี๋ยวจะรู้
เนี่ยรอแล้วเนี่ย
ก็จริงๆก็เพิ่งก็จริงๆคือผมก็พวกผมก็ไม่ได้แบบว่ามีโอกาสว่าเป็นวาระที่ว่าโหมันจะต้องเป๊ะๆ
ฮะ
ตามนี้อะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีไอ้ความหวานความสนุกความสุขที่ไปเที่ยวบางทีมันก็เกิดขึ้นปุบปับอะไรเงี้ยมันก็เกิดขึ้นอะไรเงี้ยถึงเวลาก็ไปแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้พอมีลูกมันก็จะมีในช่วงที่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะมีแพลนไปเที่ยวในช่วงที่ปิดเทอมของลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้คือ
อืม อ่าฮะ
<laughs> ดูตารางคิวตัวเองแล้วแบบ
แน่นเอียด
แน่นเอียดก็เดี๋ยวก็แต่ว่าคือบ้านเราก็อย่างนี้แหละชอบกิน
อืมฮะ
ก็เดี๋ยวว่าคงพาไปกิน อาหารอะไรซึ่งบางทีก็ ไอ้คำว่าจะได้ไปกัน2 ต่อ 2ก็ไม่มีอยู่จริงนะ
<laughs>
พอจะไปปุ๊บก็ต้องเอามีลูกมาด้วยถ้ามีลูกมาด้วยเอาถ้ามีลูกมาด้วยแล้วเอาไหนโทรชวนเพื่อนซิ
เออ
อะไรแบบนี้ก็ไปกลายเป็นก็เป็นเหมือนเฉลิมฉลองในทุกๆครั้ง
ฮะ
ที่เราไปก็ได้สังสรรค์กันเหมือนวันลูกก็เหมือนวันพ่อแม่ก็คือวันพ่อแม่วันลูกก็เหมือนวันพ่อแม่เหมือนกัน
อืม มันยาวนานมาก8 ปีพี่
ใช่
เป็นยังไงบ้างฮะ
โอ้มีความสุขมีความสุขแล้วก็ผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะโตด้วยกันมันก็เจอตั้งแต่วิกฤตในเรื่องตอนเสียคุณแม่เขาเสียคุณตาของเขาใช่ไหมของแอนไปในปีเดียวกันใกล้ๆกัน
รวมรวม9 ปีไหมฮะ เออ
มาเจอโควิดมาเริ่มทำสวนมาเริ่มมีลูกคือมันเหมือน restart ชีวิตอ่ะมันเหม
อืมื
อนการแบบว่าที่ได้ เจอแต่ละเหตุการณ์ให้เราได้แข็งแกร่งไปด้วยกันใช่
อืมแต่ความรัก happy
happy มาก happy มากครับผมครับขอบคุณมากจ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคฮะเรียบร้อยครับ